เด็กหญิงอะไรคะ
ธิดาสีเว
ได้ยินไหม อายุเท่าไหร่เอ่ย
3 ปี
3 ปี 3 ปีเหรอแล้ววันนี้หนูรู้ไหมว่าหนูมาทำอะไร มารับเสด็จไหม
มารับเสด็จ
รับเสด็จใครเอ่ย
มารับเสด็จ
รับเสด็จในหลวง
รับเสด็จในหลวง
กับพระราชินีเนาะ
ใช่
หนูเคยเห็นพระองค์ท่านองค์จริงๆไหมคะ เคยเห็นเหรอหนูเคยเห็นพระองค์ท่านจริงๆที่ไหน
ที่วัด
ที่ค่ะ ที่วัดวัดอะไรเอ่ย
พระรวย
วัดพระรวย จริงเหรอ จริง จริงไหมคะ ไม่จริง หนูเห็นภาพใช่ไหมหนูเห็นภาพใช่ไหมลูก
ค่ะ
เห็นภาพ
นั่งเฉยๆสิลูก
แล้วหนูนะหนูรักพระองค์ท่านไหมคะ รักไหมอ้าวใช่อย่างนั้น รักไหม ไม่รัก ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ฮะ
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ทำไมหนูไม่ชอบอ่ะนั่นแล้ววันนี้หนูมารับเสด็จไหม
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆรักสิลูก ถ้าไม่รักเราจะมาทำไมล่ะคะ
แล้วแบบ ใช่ไหม
นะ น้องน้ำชาไม่ได้เลย
อ๋อ ไหนชื่อเล่นหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อ ธิดาสีเว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นน้องอะไร
น้องน้ำชา
น้องน้ำชา โอ้โหน้ำชานี่สีอะไรอ่ะ น้ำชานี่เป็นสีอะไร น้ำชาสีชาหรือน้ำชาเขียว
น้ำตาล
น้ำตาลอ๋อ แล้วสรุปรักในหลวงไหม
มาลูก
รักไหม เขาอย่างนั้น โอ้ย
รักในหลวงรักในหลวงสิลูกถ้าไม่รักหนูอยากจะมาไม่ใช่หรอ
หนูวันนี้หนูอยากมาเองใช่ไหมลูก ใช่ไหม
เรียกหมากับแม่กับ
อะไรนะ
เรียกมากับแม่กับป๋า
อยากมากับแม่กับป๊าก็คือให้แม่กับป๊าพามาแล้วหนูก็ต้องรักพระองค์ท่านบ้างแหละถูกไหมลูกใช่ไหม อืม แล้วหนูเคยเห็นพระองค์จริงๆไม่เคย
หนูแค่ เห็นยักษ์จริงๆ
เห็นอะไรนะ อยากเห็นพระองค์ตัวจริงๆใช่ไหม
เคยเห็นยักษ์จริงๆ
หนูยังไม่เคยเห็นหนูเคยเห็นแต่ในรูปไม่ใช่หรอ
หนูเห็นใน TikTok แล้วก็
อ๋อเห็นใน TikTok
เห็นในไหนนะ
ยักษ์จริง
ใน TikTok
ใน TikTok ด้วย
ๆยักษ์จริงๆ
หนูยังเล่น TikTok ไม่เป็นเลยนะเนี่ย
เล่นเป็นแล้ว
เออจริงเหรอนะยังเล่นไม่เป็นเลย อืม
อะไรแม่พูดให้ลูกอ่ะหนูมองกล้องสิหนูมองกับพี่ไม่งั้นก็มองน้าเขา
อืม
คุยกับน้าเขาดิ
อายุ3 ขวบเนาะ เรียนโรงเรียนอะไรคะ
ลูนา
ฮะ
ลูนา เรียนโรงเรียนลูนา
ดารุณา
โรงเรียน โรงเรียนหนูนา
ดารุณา
ดารุณา
ดาลูนา
เออ
ดารุณากาญจนบุรีบอก
อ๋อถ้าหนูอยากพูดถึงในหลวงกับพระราชินีหนูอยากบอกว่าอะไรเอ่ย
อยากบอกว่าอะไรคะ อยากบอกว่าอะไรคะ
บอกว่า
บอกว่าหนูรักพระองค์นะ
หนูบอก
หนูรักในหลวงใช่ไหมคะ
เอาพูดดังๆชัดๆลูก
พูดหนูรักในหลวงพูดดิ
หนูรักในหลวง
หนูรักในหลวง
มองโทรศัพท์ได้มองโทรศัพท์เราบอกหนูรักไหม
หนูรักในหลวงเนาะ อืมเดี๋ยวได้เห็นพระองค์จริงๆดีใจไหม ดีใจ อยากเห็นทั้งสองพระองค์เลยใช่ไหม ไม่เคยเห็นเลย อืม
ค่ะ อืม
ถ้าในหลวงท่านถามอ่ะ หนูจะตอบท่านยังไงอ่ะ หนูกล้าตอบท่านไหม
ถ้าในหลวงถาม
หนูกล้าตอบไหม
หนูกล้าตอบไหมคะกล้า
กล้าตอบเนาะ อืม
เราเป็นคนไทยเราต้องรักในหลวงใช่ไหมคะ
เออ ใช่ไหม เขินเนาะ น่าจะเขินนะ
เขินปกติเขาพูดเก่งเป็นคนกล้าแสดงออกพูดเก่งนี่น่าจะเขิน
เออไหนเดี๋ยวถามคุณแม่บ้างไหมถามคุณแม่เนาะ
ไม่ตอบ
ถามคุณแม่เนาะ
ถามหนูคนเดียวพอนะลูกเนาะ
โอ้
<laughs>
แล้วคือเขาได้ดูเรื่องเกี่ยวกับในหลวงกับราชินี
ดูนะเขาก็ชอบดูนะเขาก็จะถามว่าใครแม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาดู อืม
ก็บอกว่าในหลวงในหลวงใครอะแม่บอกคนที่อยู่ที่ตังแบงก์อะลูกที่ตังแบงก์กับตังเหรียญอะ
อ๋อตังแบงก์กับตังเหรียญเดี๋ยวสับสนไหมไม่มีแบงก์กับเหรียญ
<laughs>
ใช่ไหม
เขาก็รู้แล้วเขาก็ เวลาจะมีรูปในหลวงพระราชินีเขาก็จะบอกว่าถ้าเราเจอเราต้องไหว้ใช่ไหมแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
นะลูก อืม
ถ้าหนูไปวัดหนูก็สู่จาวัด
เดี๋ยว อ๋อใช่ถ้าหนูไปวัดหนูก็ทูจ้าวัดเนาะในวัดก็มีรูปในหลวงถูกไหม
บอกเรื่อง ใช่ไหมคะ
แล้วก็ถ้าหนูเจอ เจอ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 วัดหนูจะถูกได้อีก
อันนี้เราพูดถึงในหลวงเดี๋ยวกันเขายังไม่สนิทถ้าสนิทเขาจะพูดเขาจะเริ่มถ้าไม่สนิทเขาจะไม่
จริงเหรอ สงสัยได้นั่งหน้าแน่เลยอ่ะ จริงๆเด็กๆเนี่ยพระองค์ชอบ
<laughs> ดีดีจังเลยเนาะอืม
อืม อืม
เขินอะไรนะ
แล้วมั่นใจแล้วหนูจะต้องบิดแน่เลยอ่ะ ใช่ปะ
<laughs>
ใช่ไหม เนี่ย เนี่ยพี่เขาก็รับเสด็จมาแล้ว
อื
อืม
ม
รู้สึกจะเขินเนาะ เขินไหมเขินไหม เขินยกขาเลยเนี่ย
รองเท้าไม่แน่นนี่
อืม
อ๋อรองเท้าไม่แน่นโอ้โหแต่แน่นแล้วลูกแม่ผูกแน่นแล้ว
อ๋อรองเท้าไม่แน่น อ่ะพูดชัดๆว่านั่งนิ่งก่อนลูกนั่งนิ่งๆอ่ะ
พูดชัด นั่งนิ่งๆอันมองพี่มองแม่มองแม่มองแม่อ่ะ
วันนี้หนูมารับเสด็จด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ใช่ แล้วหนูอยากบอกท่านว่าอะไร ดัง
บอกท่านว่าให้หนูรักท่าน
ๆหนูรักท่าน รักทุกพระองค์ไหม ทุกพระองค์เนาะโอเค งั้นขอบคุณนะคะ อ่ะขอบคุณค่ะก่อน มากับมือ